สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาพร้อมกับเมนูสุดพิเศษที่มีทั้งความหอมความหวานที่อร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ นั่นคือเผือกนมชมพูนะคะ จะอร่อยลงตัวแค่ไหนไปทำกันเลยจ้า เราจะมาเริ่มทำชั้นล่างกันก่อนนะคะ ส่วนที่เป็นของนมชมพูค่ะ เราจะใช้นมข้นหวานอยู่ที่ ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ใช้น้ำหวานเฮลซ์บลูบอยที่ สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เตรียมส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำนมข้นหวานมาผสมกับน้ำแดงเฮลซ์บลูบอยนะคะ แล้วก็ทำการคนให้ละลายเข้ากันดีนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำชั้นที่สองกันค่ะ เรามาเริ่มทำชั้นที่สองกันเลยนะคะ เราจะใช้นมสดเมจิที่ หกสิบมิลลิลิตร แล้วก็นมข้นหวาน สี่สิบมิลลิลิตร แล้วก็นมข้นจืดที่ สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็นำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ มาผสมด้วยกัน แล้วก็คนให้ละลายเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปเราจะมาทำชั้นบนกันนะคะ เราจะใช้ผงเผือกหอมของอี้เหวินนะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใช้น้ำร้อนอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เราก็จะได้ชั้นล่างเป็นนมชมพู ชั้นกลางเป็นนมสด แล้วก็ชั้นบนเป็นน้ำเผือกนะคะ เรามาเริ่มทำชั้นล่างกันเลยนะคะ คือนมชมพูค่ะ เทนมชมพูที่เราชงไว้นะคะ อัดน้ำแข็งให้แน่นๆเลยนะคะ แล้วเราจะมาเริ่มทำชั้นที่สองกันนะคะ เทนมสดค่ะ เทคนิคของเรานะคะ จะใช้ก้นช้อนรองค่ะ ค่อยๆเทนะคะ วนๆให้รอบแก้วเลยจ้า ชั้นที่สองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเทชั้นที่สามค่ะ คือชั้นบนสุดจะเป็นน้ำเผือกนะคะ ใช้ก้นช้อนรองเหมือนเดิมค่ะ เทวนๆให้รอบแก้วเลยนะคะ แล้วเราก็จะมาเริ่มปิดฝากันก่อนนะคะ เพราะว่ามันเทไม่หมดค่ะ ค่อยๆเทนะคะ หมุนๆแก้วแล้วก็ค่อยๆเทค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เผือกนมชมพูของเราหอมหวานอร่อยมากเลยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ